สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับพันนะคะนักกายภาพบำบัดค่ะ ค่ะ ครั้งที่แล้วนะคะ พันสอนไปท่าหนึ่งเนาะเป็นท่าออกกำลังกายเกี่ยวกับกล้ามเนื้อคอใช่ไหมคะวันนี้นะคะพันจะมาสอนอีกท่าหนึ่งนะคะ เป็นท่าออกกำลังกายเกี่ยวกับกล้ามเนื้อสะบักค่ะ หลายๆคนสงสัยกันใช่ไหมคะว่าทำไมพันต้องให้ออกกำลังกายกล้ามเนื้อสะบักด้วย ค่ะเรามาเท้าความก่อนเนาะก็คือครั้งที่แล้วที่พันบอกว่าตอนนี้เราต้อง work from home กันทำให้เราต้องนั่งอยู่หน้าคอม ซึ่งมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ การทำงานที่เพิ่มขึ้นนะคะไม่ได้มีแต่กล้ามเนื้อคอนะคะ กล้ามเนื้อตรงสะบักค่ะ ก็ต้องทำงานด้วยเหมือนกันในการจัดท่าเนาะซึ่งจะเห็นว่าตอนนี้ค่ะ เรานั่งหน้าคอมแล้วไหล่เราค่ะ มันงุ้มมาข้างหน้าเนาะแบบนี้ ซึ่งมันก็เกิดจาก2สาเหตุนะคะอันแรกก็คือ การมาเป็นลักษณะท่าทางของเราด้วยอันที่สองนะคะเกิดจากกล้ามเนื้อตรงนี้ค่ะ มันตึงมาก แล้วก็กล้ามเนื้อตรงสะบักข้างล่างตรงนี้ค่ะ มันไม่แข็งแรง ค่ะ เมื่อกี้นะคะ เราได้รู้เกี่ยวกับสาเหตุนะคะ ที่ทำให้เราเกิดอาการปวดแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวต่อไปค่ะ เราจะมารู้เกี่ยวกับท่าออกกำลังกายนะคะ ใน EP ที่ 3 ค่ะ เราติดตามชมนะคะ